แต่คุณณัฐวุฒินั้นวันนี้กับคุณณัฐวุฒิเมื่อสมัยก่อนไม่เหมือนกัน สมัยก่อนคุณณัฐวุฒิมีคู่แฝดชื่อจตุพรพรหมพันธ์ทั้งสองคนร่วมร่วมรบร่วมรุกร่วมถอยนะคนหนึ่งรุกคนหนึ่งป้องกัน วันนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์เป็นศัตรูกับทักษิณชินวัตรเป็นศัตรูกับท่านนายกอุ๊งอิ๊งแต่วันนี้เต้นอำมาตย์เต้นเข้ามาแล้วคุณณัฐวุฒิให้สัมภาษณ์สรยุทธ์ไปปรากฏคุณณัฐวุฒิโกหกทุกเรื่องจนกระทั่งโซเชียลมีเดียก็ออกมาตัดคลิปต่างๆในอดีตคุณณัฐวุฒิบอกคุณณัฐวุฒิไม่มีการเกี่ยวข้องเรื่องการจำนำข้าวเขาก็เอาคลิปเก่าที่คุณณัฐวุฒิพูดการเรื่องจำนำข้าวและเกี่ยวข้องกับเอามาจี้คุณณัฐวุฒิสรุปแล้วคุณณัฐวุฒิก็เป็นนักการเมืองที่โกหกตอแหลเก่งมากที่สุดอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่ได้เห็นว่าคุณณัฐวุฒิจะมาปกป้องอะไรท่านนายกอุ๊งอิ๊งได้เลยแม้แต่นิดเดียวและทั้งหมดนี้ก็คือการเมืองณเวลานี้ณวันพุธที่เก้าตุลาคมตุลาคมมักจะเป็นเดือนตุลาอาถรรพ์และจะอาถรรพ์ต่อไปจนถึงสิ้นปีนี้